แม่ ขนาดใส่บักหอยเดื่อเด้นี่ โอ้ย มันยังมากินอยู่เนาะ <laughs> นี่ครับผม มาแล้ว ว่าแม่นแต่อิหยังก็กินหมดเอาโลดเนาะ <laughs> เอาจนพูนเลย ว้า มา เหยื่อหอยทากครับ กัดอยู่ ปลาค่อ ปลาค่อ ยามเบ็ดอยู่ได้ยินเสียงต้วมต้วมเลยครับผม โอ้ อุ้ย น้ำแตกควบๆ เลย พุ้น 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 ว้าย ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ พุ้นครับผม มั่วไปเลย มั่วไปเลย พุ้น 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 อุ้ย สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกๆ ท่านด้วยเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับผม กับผมคิงเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาปักเบ็ดครับ กับเหยื่อหอยเดื่อครับ <laughs> หอยเดื่อ หอยเดื่อ ผมไปหาไอ้ตัวลิ้นหมาหรือว่าตัวทาดเนาะ ปลิงบกนั่นแหละ ไปหาแล้วได้มาบ่หลายครับ แต่ว่าเห็นบักหอยเดื่อ เพราะว่าปลามันก็น่าจะกินคือกัน ก็เลยว่าจะเอามาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าจะหมานบ่ <laughs> ลองเบิ่งครับผม มื้อนี้กับเบ็ด 50 หลังเนาะ ขี้กระเดือนก็ฝนยากแล้วครับ ช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตกเลย ขี้กระเดือนบ่ค่อยอันนี้เลยเนาะ บ่ค่อยเฮ็ดฮังขึ้นมาเลย <laughs> หาจนว่าแล้วครับผม มันก็มีอยู่แต่ว่ามันมีหน่อยเนาะ ฝนบ่ค่อยตกครับ ถ้าฝนตกนี่มันหาง่ายเด้ เหยื่อไส้เดือนนี่ เป็นหยังครับผม มื้อนี้ลองมาทดลองเหยื่อใหม่ครับ บักหอยเดื่อเนาะ ไปชมกันครับผม มันจะได้ตัวบ่ ไปกันครับผม ผมจะให้เบิ่งหอยเดื่อที่ผมจะมาใส่เนาะ นี่ครับผม ตัวมันจะเป็นแนวนี้เนาะ นี่ มันมีให้เกาะอยู่ เราต้องทุบมันแหละครับผม หอยเชอรี่ปลายังกินเลย นี่ก็น่าจะกินคือกันครับผม ไปครับผม ลองเบิ่ง เผื่อหมานเนาะ หลังแรกเราสิใส่ตรงนี้เลยเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ ฝนก็บ่ค่อยตกแล้วครับผม น้ำก็เริ่มน้อยแล้ว เป็นไม้บังคับกินแล้วครับผม ไปครับผม ไปหาหมานเนาะ ลองเบิ่งครับผม กับน้ำจืดๆ แน่นี่ สิหมานบ่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม นะครับผม มันหมาน นี่ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งเนาะครับเนาะ เราก็ได้ทำการใส่เบ็ดเรียบร้อยครับผม กับบรรยากาศค่ำๆ กลางคืนครับนี่ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแอ๊บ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 เลยเนาะ ไปครับผม ยามกลับกันเบิ่งว่าสิหมานบ่ กับเหยื่อแปลกๆ เนาะ <laughs> ลองเบิ่งครับ หอยทากยังกิน หอยเดื่อนี่สิบ่กินบ่เนาะ แม่ ขนาดใส่บักหอยเดื่อเด้นี่ โอ้ย มันยังมากินอยู่เนาะ <laughs> นี่ครับผม มาแล้ว ว่าแม่นแต่อิหยังก็กินหมดเอาโลดเนาะ <laughs> ไปครับผม หมานมันหมานครับ กับเหยื่อหอยเดื่อเนาะ ปลาเข็งครับผม <laughs> โอ้ กินดีขนาด ปลารับแขกครับนี่ มาอีกแล้วครับผมนี่ ปลาหมอเนาะ เอ้ย ปลาเข็งคุณหมอมาอีกแล้ว มาอีกแต้มนะ ยามกลางเว็นนี่ ว่าจะเป็นเหยื่อหยังก็กินหมดเลย เพิ่นนี่ หมานมันหมานครับผม ก็ดีครับผม จะได้ฮู้ว่าปลาก็ยังกินหอยเดื่ออยู่เนาะ ปลาถูกแนวนี้ผมดีใจเด้อครับผม ถึงแม้จะเป็นปลาหมอก็ตาม ได้ฮู้ว่าเหยื่อที่เฮาเอามานี่ มันยังกินอยู่เนาะ ไปครับผม มันหมาน ไปลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาหยังเนาะ คุณหมอมาอีกตัวแล้วเนาะ เฮ้ย นี่ หมาน มันหมานครับนี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม ขาวจนพูนเลย ว้า มา เหยื่อหอยทากครับ กัดอยู่ ปลาค่อ ปลาค่อ หมาน มันหมานครับผม หมานปลาค่อเนาะ นึกว่าจะได้แต่ปลาเข็งนะครับผม ปลาเข็งก็กิน ปลาค่อก็กินแหละเนาะ เหยื่อหอยทากนี่ แต่ว่าอาจจะกินช้าแน่ครับผม เพราะช่วงนี้น้ำมันหน่อยเนาะ มันก็จะมีปลาบังคับกินอยู่ แล้วก็ส่วนหมายนานี่ผมซ้ำมาหลายเทื่อแล้วเนาะ ผมใส่เจ็ดแปดรอบเลยแหละ เพราะมันบ่มีหมายใส่ครับผม เฮาก็เลยมาใส่แต่นานะครับ นาเป็นนาแบบว่านาใหญ่เนาะ ที่นานี่ก็ถือว่ากว้างอยู่ ใส่บ่หมดดอกครับ ที่นานี่ เบ็ด 50 หลังนี่วนใส่จนหวาครับผม เพราะว่ามัน 30 กว่าไร่เนาะครับเนาะ นา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ สวัสดีน้องทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยแล้วครับผม เอ้ย สวัสดียามมื้อเช้าครับผม <laughs> อรุณสวัสดิ์เนาะ ยามมื้อเช้า อากาศสีหนาวๆ แน่ครับผม ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า ช่วงนี้เป็นเวลาตี 5 ครึ่งเนาะ ฝนตกครับมื้อคืน แต่ว่าบ่ได้ตกแฮงดอก ตกพอรินๆ สีหนาวๆ ครับมื้อนี้ เช้านี้ก็สิพามากู้เบ็ดครับผม เหยื่อหอย อันนี้เนาะ หอยทากเนาะ เมื่อคืนนี้อยู่ฮอดทุ่มหนึ่งครับผม บ่ได้อยู่ดึก อาจจะเป็นอันนี้เนาะ ไอ้ฝนมันเหมือนว่ามันสิตกแล้ว ก็เลยกลับดีกว่าครับผม ได้ปลาเข็งกับปลาค่อน้อยไปพอจี่ละครับผม <laughs> ได้บ่ค่อยหมานปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเช้านี้ว่าเฮาสิหมานบ่ ไปกันเลยครับผม มาแล้วครับผม แต้มแรก โอ้ย <laughs> ตัวรับแขก อยู่ไสก็มี ปลาเข็งน้อยครับผม <laughs> หมาน มันหมาน ยามเบ็ดอยู่ได้ยินเสียงต้วมต้วมเลยครับผม อู้ อุ้ย น้ำแตกควบๆ เลย พุ้น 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 ว้าย ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ พุ้นครับผม มั่วไปแล้ว มั่วไปแล้ว พุ้น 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 อุ้ย อุ้ย ปลาดุกใหญ่ครับผมเนี่ย อุ้ย เยอะ โอ้ย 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 ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ เอ้ย พันตัวใหญ่เลย ขึ้นมา เอ้ย ปลาดุกใหญ่ครับผม ปลาดุกใหญ่แต้มแรกเลยเนาะ หมาน มันหมานครับ ถืกปลายปากเนาะ นี่ครับผม ปลาดุกใหญ่ครับ หมาน มันหมานครับ ปลาดุกนา ตัวงามๆ เลย ตัวกำลังงามๆ เลยเนาะ เดี๋ยว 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 อย่า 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 เหลืองซึ่งปึ้งขึ้นมาเลย <laughs> นี่หมานแล้วครับผม กำลังยามตัวอื่นอยู่เนาะ ยามหลังอื่นอยู่ กินนี่เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย <laughs> เช้านี้หมานแล้วครับผม ไปครับ ยามกันต่อ เหลืออีกประมาณ 20 กว่าหลังเนาะ เดี๋ยวจะหมานอีก เบ็ดนี่ก็เริ่มบ่คมแล้วครับ น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ละเบ็ดนี่ นะครับผม มันหมานนำกัน อู้ เสียงสวบในงานนาเนาะ ยังตุบตับตุบตับอยู่ นี่เป็นปลาเข็งครับผม มาอีกแต้มละ ปลานี่หมานอยู่แล้วครับผม เมื่อกี้เห็นเสียงสวบกลางงานนาครับผม ไอ้งานนานี่เนาะ ล็อกนี่นี่ สวบตุ๊บตับตุ๊บตับเลย สองสามเที่ยวแล้ว เดี๋ยวเราสิลองเอาเหยื่อใหม่ เหยื่อเป็นเนาะ มาลองเบิ่ง เดี๋ยวผมหาเหยื่อเป็นมาลองเบิ่ง บรรยากาศเช้าๆ ครับผม อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาเนาะ เขียวชอุ่มเลย ข้าวกำลังตั้งเนาะ นะครับผม เฮาก็ได้ยามจนสุดนั่นแหละ นี่ก็ว่าสิเก็บเบ็ดกู้กลับแล้วเนาะ เบ็ดรู้สึกว่าสีบ่คมแล้วล่ะครับผม เบิ่งทรงแล้ว เหยื่อหล่อนหลายเนาะ สำหรับเหยื่อแปลกๆ ครับผม <laughs> เหยื่อหอยเดื่อเนาะ ไอ้ตัวถาดลิ้นหมา หรือว่าไอ้ตัวปลิงบกมัน ผมหาบ่ได้เนาะครับเนาะ ไปหาแล้ว แต่ว่าเจอบ่กี่ตัวครับผม ก็เลยลองเอามาใส่ดูเนาะ หอยเดื่อน่ะ มันหาง่ายครับ อยู่บ้าน โอ้ เต็มเลย ก็เลยลองเอามาใส่เบิ่งเนาะ มันมีเมือกคือกันผมว่า แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับผม ปลาดุกก็กิน ปลาค่อก็ถืกเนาะ หมายนี่เนี่ย ผมใส่มาเจ็ดแปดรอบแล้วแหละครับผม แต่ว่าเสียงปลาในงานนานี่กัดตุ๊บตับตุ๊บตับดีอยู่เด้ เดี๋ยว EP หน้าเฮามาซ้ำกันใหม่ครับ เบ็ดเริ่มจะบ่คมแล้ว เหยื่อนี่หล่อนหมดเลยเนาะ บ่มีเหลือ บางทีก็ไปพันกับกอหญ้าครับผม ลากจนเบ็ดโก่งยังบ่อยู่อยู่ <laughs> สงสัยเฮาต้องไปเปลี่ยนตาเบ็ดใหม่ครับผม ใส่มาก็เจ็ดแปดรอบแล้วเนาะ ตาเบ็ดนี่ ไปครับ EP หน้าพ้อกัน EP นี้ผมคิงก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับเนาะ ครับ คลิปหน้าฟ้าใหม่พ้อกันครับผม ขอบคุณครับผม